เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้จริงๆนะคะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์หลายๆแห่งเลยที่ถึงแม้ว่าจะจัดงานเดินพรมแดนแบบปกติไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้เตรียมถ่ายทอดสดจัดงานให้ชมกันฟรีๆทาง YouTube แทนนะคะ ภายใต้ชื่องาน VR1 A Global Film Festival ค่ะโดยงานนี้นะคะได้รวบรวมเอาเทศกาลหนังทั่วโลกกว่า 20 งานมาสตรีมมิ่งกันแบบยาวๆ 10 วันเต็มค่ะซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้เห็นเทศกาลหนังใหญ่ๆนะคะอย่างเทศกาลหนังเมืองคานส์เทศกาลหนังเบอร์ลินเทศกาลหนังเวนิสนะคะรวมถึงเทศกาลหนังไทรเบกาผ่านไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทางผู้จัดงานที่เข้าร่วมในเทศกาลหนังออนไลน์ครั้งใหญ่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหนังเมืองคานส์และผู้จัดเทศกาลหนังไทรเบกาเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่างานนี้จะทำให้สปอตไลท์นะคะหันมาที่วงการภาพยนตร์อีกครั้งและผู้ชมค่ะจะได้รับประสบการณ์ใหม่อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในเทศกาลหนังที่ไหนนะคะทั้งยังเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจกับผู้ชมทั่วโลกค่ะที่กำลังต่อสู้กับไวรัสโควิด-19 ซึ่งนอกจากจะได้ดูหนังคุณภาพจากเทศกาลหนังทั่วโลกแล้วนะคะก็ยังจะมีการนำสารคดีเพลงการแสดงตลกเนี่ยมาให้ชมกันอีกด้วยโดยงานนี้ค่ะยังชวนผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะชมกันไปบริจาคกันได้ด้วยให้กับองค์การอนามัยโลกค่ะเพื่อสมทบกองทุนโควิด-19 ต่อไปค่ะ ก็เตรียมอินเทอร์เน็ตให้พร้อมนะคะเขาเตรียมฉายกันในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะ